Good morning กำลังเอาใหม่ Good morning แต่งตัวเหมือนไปเที่ยวไหมคะ เรากำลังจะไปลดความอ้วนกัน
ลดความอ้วนกัน
งดน้ำงดอาหารมาตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปตรวจร่างกาย แล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอเป็นการลดความอ้วนแบบไหน เดี๋ยวเจอกันกำลังจะไปเอ็กซเรย์ปอด
ขยับไปด้านขวานิดนึงนะคะอ่าโอเคที่วาง
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตนะคะ ตรงถนนถนนเส้นกิ่งแก้ว เราตัดสินใจมาทำที่นี่ เพราะว่าที่เนี่ยดูแล้วเขาทำบอลลูนมาแบบสี่ร้อยกว่าลูกละ แล้วก็ราคาก็โอเค อ่าถ้าเทียบกับคลินิกอะราคาใกล้เคียงกับคลินิกเลย แต่ว่ายังมีการ admit ต่อด้วยอีกสองคืนอ่าที่เราตรวจสุขภาพไปนะ จะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มีการอ่าตรวจ เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็มีเรื่องของการเจาะเลือดเพื่อดูค่าน้ำตาล ค่าตับ ค่าไตต่างๆนะ แต่การผ่าตัดของเราเนี่ยในการใส่บอลลูนในการส่องกล้อง เพราะนั้นเราจะไม่มีแผลอะไรเลย ถามว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกตื่นเต้นละ เริ่มรู้สึกตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเราจะอาเจียนเยอะแค่ไหนนี่เราอดอาหารลดลดน้ำลดงดอาหารตั้งแต่ตอนสองทุ่มแล้วนะคะ
เรามารีวิวของกินที่นี่ดีกว่า ชาเขียว ชามะลิ น้ำเปล่า แคนตาลูปแตงโม นี่พีชมะยงชิด อินทผลัมเธอ กาแฟสด
ซาลาเปา นี่ห้องพักที่เราจะนอนกัน ซึ่งไม่ใช่ห้องพักตามโรงแรมนะคะวันนี้เป็นห้องพักในโรงพยาบาล ว้าโซฟา
เจ๋งมากจุฬารัตน์
ดูห้องน้ำกัน โอ้โห ชักโครกเป็นแบบอัตโนมัติด้วย rain shower นะจ๊ะ โรงพยาบาลนะฮะ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนมาเที่ยวเลย
อ่าตัวผลความเข้มข้นของเลือดปกตินะคะนะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยตัวเม็ดเลือดปกติดีเกล็ดเลือดปกติดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลอ่าปกตินะคะ
เย้
<laughs> ลุ้นอ่าโควิดปกติค่ะ
โควิดไม่ติด
โควิดไม่ติดรอตรวจโควิดด้วยเพราะว่าในคนไข้ที่มาวางยาสลบเนี่ยเราต้องตรวจโควิดทุกรายเพื่อความปลอดภัยของคนไข้แล้วก็เจ้าหน้าที่อ่าทั้งสองอย่างอ่าการทำงานของไตปกตินะคะของตับอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแสดงว่ากินเหล้าแล้วไม่มีผล
เย้ และเราอา ค่ะ แข็งแรง แข็ง
หัวใจ ปกติค่ะ อยู่ในเกณฑ์ดีเลยอ่าชีพจรเต้นอยู่ที่ ตอนนี้หนูจะไม่เต้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวอย่าค้างนานอย่าค้างนาน สองครั้งต่อนาที โอเคค่ะอยู่ในเกณฑ์
โอเค
ปอดอะคะ ปอดแหกไหม?
ปอดเอ๊ะเดี๋ยว
ปอดนะคะปอดแหกไหม
ขอเช็คนิดนึงเอ๊ะ
เออ หนูถามหน่อยถ้าสมมุติฟื้นมาเมื่อกี้ที่
อ่าแต่คุณจะได้
เอ่อ ที่คุณหมอแจ้งว่ามันจะมีพวกอาการ
คุณจะเกิดขึ้นได้อ่าเขาเรียกอะไรความไวต่อยาดมสลบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่า
ค่ะ
บางคนไม่มีเลยบางคนมีน้อยบางคนอาเจียนเป็นวันๆก็มีเกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ อันนี้คือจากยาสลบ
ใช่เซ็นชื่อแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้น้องพาไปเตรียมตัวเลยนะคะ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาสวย ฟื้นแล้วค่ะ ออกมาแล้วจากห้องผ่าตัด ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกเหมือนแบบปวดตดนิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่าใส่แก๊สเข้ามาในตอนตอนแบบ ผ่าตัดด้วยอะไรเงี้ย แต่มวลรวมยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ฟื้นแล้วด้วย ผอมยัง
ผอมยัง
ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง เราเข้าไปตอนสามโมงครึ่ง เราออกมาตอนสี่โมงกว่า อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกหลังออกจากห้องผ่าตัดนะคะ เป็นซุปใส แล้วก็น้ำผลไม้
บอลลูนจะอยู่ในกระเพาะอาหารของเราในลักษณะนี้อ่าค่ะ ซึ่งในคนปกติค่ะ เวลาเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารจะไปเก็บอยู่ในกระเพาะตรงนี้ก่อน ก่อนที่มันจะไหลลงไปตามลำไส้เนาะ แต่พอเรามีบอลลูนในกระเพาะอาหารแล้ว อ่า อาหารจะมาเก็บในตรงนี้แทน ไม่ได้ไปกองอยู่ตรงนี้เหมือนในคน อ่า สิ่งที่เราต้องปรับอะค่ะ ต้องปรับประเภทอาหาร ก็คืออาจจะเป็นอาหารเหลว หรืออาหารอ่อนๆที่แบบละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้อาหารมันสามารถไหลลงไปตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะต้องปรับมื้ออาหารด้วย อย่างในคนปกติเนี่ย เราทานเช้ากลางวันเย็น อ่า เราอาจจะต้องปรับเป็น ห้ามื้อ มื้อเช้าว่างเช้า มื้อเที่ยง มื้อบ่าย แล้วก็มื้อเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ว่างบ่ายมื้อเย็น
ค่ะ
อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็จะเป็นพวกอาหารรสจัด อาหารที่ทำให้เกิดแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า อาหารที่ทำให้เกิดแก๊สก็เช่นน้ำอัดลม หมากฝรั่งอย่างเงี้ย เวลาเคี้ยวแล้วทำให้มีลมในกระเพาะอาหารเยอะ
ค่ะ
พวกถั่ว ถั่วอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใส่บอลลูนแล้วแอนอยากให้ในแต่ละมื้อเนี่ยทานใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงในแต่ละมื้อ ถ้าเป็นพวกของเหลวน้ำอย่างเงี้ยในช่วงแรกไม่ใช้วิธีการกระดก ต้องใช้วิธีจิบทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วก็มื้ออาหารในแต่ละมื้อให้ห่างกัน สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าออกกำลังกายแอนแนะนำหลังจากใส่บอลลูนไปแล้วเดือนหนึ่งถึงค่อยเริ่มออก เพราะบอลลูน
ห้ามทำอะไรบ้างคะ ออกกำลังกาย
นะคะ ออกกำลังกายก็คือแอนแนะนำเป็นพวกแบบออกกำลังกายเบาๆไปก่อนในเดือนที่สองเนาะ เช่นแบบวิ่งจ็อกกิ้งหรือ cardio เบาๆ ที่ไม่หนักแบบที่ที่ไม่ใช่แบบ plank หรือว่าที่เป็น
ค่ะ
core exercise ที่เน้นหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามห แบบ Sit up Plank อะไรอย่างงี้ไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะในในช่วงเดือนที่สองที่เราเริ่มออกก็คืองดไปก่อน
แต่พวก ใช้เครื่อง ที่มันแบบหน้าอก อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ ที่แบบหน้าอกขาได้หมดอา
ได้ค่ะได้ ได้ได้ค่ะได้หมด เว้นแค่ที่เป็นช่วงท้องเนาะ
เรื่องหนึ่งค่ะ แล้วเรื่องแบบเซ็กซ์ อย่างเงี้ย ได้ไหม
ได้
ห้ามไหม
ไม่ห้าม
มีห้า มีท่าไหนห้ามไหม?
ไม่ห้ามค่ะ ได้
โอเค
ไม่กระทบกระเทือน
โอเค ขอบคุณค่ะ ประทับใจมากค่ะ จุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ต ห้องดีบริการดีมาก โอเคทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามหลังจากการใส่บอลลูนไปจริงๆวันนี้เราต้องกลับบ้านละ แต่อาการเราก็คือตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้คือเราเริ่มอาเจียนอมอะแต่ว่ามันไม่ได้อารมณ์แบบโรคหมุนอะไรเงี้ยมันแค่อาเจียนออกมาอาเจียนออกมาแล้วก็มีแสบท้องคุณหมอก็ให้ยาแบบฉีดยาแก้ปวดท้องแก้อาเจียนซึ่งมันดีมากเลยอะที่เราทำที่โรงพยาบาลอะเพราะว่ามันมีการแบบอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วคุณหมอบอกมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วทุกคนผ่านช่วงนี้ไปได้เราก็จะแข็งแรงขึ้นเตรียมใจไปด้วยนะคะใครจะมาทำบอลลูนคุณได้สิทธิ์การอ้วกแตกแน่นอนโอเคฮะเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันนะคะเช้านี้เพราะว่าเราทำบอลลูนมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวชั่งยังไงออกมาเนี่ยเราต้องลดน้ำหนักลงไปหนึ่งโลเพราะว่าน้องอ่ะหนักประมาณหนึ่งโลนะน้องในท้องน้องบอลลูนในท้องของเราหนักหนึ่งโลแล้วทีนี้อย่างที่บอกว่าเอ๋ยไม่ค่อยได้ชั่งบ่อยเพราะว่าเอ๋ยกินแบบปกติเลยคือไม่ได้ลดแป้งไม่ได้ลดมันไม่ได้ลดหวานเลยยังกินกาแฟเย็นได้ยังยังกินได้ปกติอะแต่ว่าใช่ปริมาณมันน้อยลงน้อยลงจากเดิมสมมติว่าเรากินข้าวได้จานนึงเราก็กินได้แค่ครึ่งนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูว่าน้ำหนักมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะนี่ผอมลงมานิดนึงแล้วนะคะเราไม่ได้ทำมานานเลยเราทำมาแป๊บๆเท่านั้น เก้าสิบสามจุดสอง แล้ว เย้ แต่อย่างที่บอกว่าต้องลดลงไปอีกหนึ่งโลนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือประมาณ เก้าสิบสองจุดสอง แล้ว